ก็แล้วแต่พี่ สามก็ได้
สวัสดีรอบเย็นนะฮะ ถึงค่ำแล้วกันนะฮะ
คนข้างล่างให้แต่
คลิปที่ 9 ของมนโอม ชาแนลนะครับ
เรานั่นเขาไปนับขึ้นมาทำกับเรา
ล่าสุดตอนนี้นะผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงนะจากคลิปที่แล้วนะฮะ การมุงหลังคาก็ เสร็จแล้วนะครับผมนะขั้นตอนต่อไปนะก็จะเป็นการ นะมุงหลบนะตรงจั่วด้านบนนะครับ
นอนยิงเลยโอ้สบายเลย
ถือว่าเป็นการทำงานที่ เป็นไปตามเป้าหมายนะฮะตามแผนของลุงช่างเลยนะฮะ
ยังได้นอนยิงเลยครับ
เร็วจริงๆคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบแบบ360องศานะ
ยิงซอดวะ เดี๋ยวซอด
ช่างเป็นความเหมาะสมความพอดี ความลงตัวนะฮะ ที่ความสูงนะของจั่วด้านบนนั้นนะครับ ไปชนกับกิ่งไม้นะฮะที่เป็นต้นไทรยักษ์พอดีเลยนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวซูมให้ดูตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ลงกว่านี้ไหม
นี่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ และที่สำคัญนั้นมีความ ระหง สวยงามมี มิติ โอ้โห ต้องเรียกได้ว่าเปลี่ยนจาก
ให้มายิงอีก
นะศาลาหลังเดิมนะไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ
โอ้เบิบลงไปใช่ไหม
จะรอยิงกว่า
จะลองยิงหลักมาเลย
การทำงานใน2วันนี้นะก็เป็นความ
รับ
ตั้งใจนะฮะของคุณแม่ราตรีนะครับ
ได้ไหม
ที่อยากจะให้ลุงช่างนะครับ
ของแค่นี้
เป็นผู้มาดำเนินการแก้ไขใหม่ให้สวยงามนะโดยมี
พัง 8,000 นี้ตัวเนี้ย
นะ
8,000นี้ตัวเนี้ยเนี่ย
ช่างจากนะชาวบ้านนะฮะ
ใส่กระเป๋ากลับบ้านเลยว่ะ
มาร่วมแรงร่วมใจรวมพลังสามัคคีนะครับ
คนตัดเองวะ
ซื้อมา แบต มันจักร้อย
แล้วลุงพลเขาตัดเองใจเย็น โอ้ยเรายืนเมื่อยแล้ว
ซื้อมาใช้เครื่องพ่นยา เครื่องมือ
รอด
ชื่อ
ลองใส่เกียร์สามมาแห้งกันดี เกียร์ไปจะมือก้อยนะแบบ มือก้อยทางขวาแบบ
ลงทุนอีกของกันลงทุนออกแสนสองจบ สูงเมตร สูงเมตรหนึ่ง เอาข้างล่างเอาไว้ปู
เดี๋ยวเราก็บริเวณล่าง แล้วข้างล่างเนาะ
ถ้าจะตัดทิ้งทำไมเราสั่งไม้เกิน
ไม่ลงสิ
เราคิดเงินเกินทำไม
บอกแล้วคุณอยู่บน
โอ้ยมันให้เกินเราคิดเงินผมเกินนี่
ลุงควรจะลงยังไง
สั่งไม่เต็มเม็ดเขาไม่ขาย เราคิดเต็ม สั่งน้อยเขาก็คิดเต็มสั่งมากเขาคิดเต็ม โอ้มาได้เลย เดี๋ยวเขาก็บอกอยู่
มีตัวอันนั้นก็ไม่ใช่พระพ่อพระนะ พระองค์ องค์ที่เหลือ เหล็กที่ตัดออกเนี่ย ภาระพ่อพระองค์นั้นเลย
ก็เพิ่นว่าอย่างนั้น
องค์เล็กพอดีเลย
ว่า
คอตัวหน้าตัวหลังออก
ข้าวไหม
ไม่เอาข้ามข้าม เป่ากินเอาเลย
เราต้องมาตั้งแต่4 โมงเย็น
ไม่ได้มันบางๆนะมันเบา
ลาบปลาเลย
ว่าเอาไปแล้วก็ มาต่อ
ทีนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อาทิตย์หน้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งเหรอครับเนี่ย <laughs> โอ้ คิดหน้าหวยออกแล้วนี่เนาะใช่ไหม แต่ผมบนไว้เรียบร้อยนะบนนางรำไว้ด้วยเรียบร้อยงวดนี้ผมต้องถูกหวยเยอะ
นางรำไม่ขนนางรำ จำปาดงมาลำเลย
นะ
อืม
ปังนะ
เดี๋ยวมาดงเหรอ เดี๋ยววันเดือนนี้เดี๋ยวนี้เขาก็รำบ่อยนะ เขารำบ่อยแสดงว่าก็ไม่ด้อยนะ ผมมาขอสองครั้ง
ได้
ผมได้เลขสองครั้งเลย
ขอที่ไหนฮะ
นี่ผมมานะผมก็ขอแล้วผมก็
อ้าวเหรอฮะ
เดี๋ยวเราจะไปเราขอมึงเสือ
ขอแล้วผมอันนี้ผมพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นเพราะว่าเราอยู่
ครับ ครับ
ผมมาขอแล้วงวดแรกผมมาขอได้88มันออก 388
อืม ครับ
ว่าสองผมมาขอได้81ผมว่า1กับ8 1กับ7มันอันเดียวกันไหมเนี่ย
อืม
แหมมันออก87เด้ วันนี้ผมมาขอแล้ว ผมบนนางรำในวันนี้ แล้ว บนนางรำแล้ว ผลไม้เปลือกแข็งนี่ผมไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ เนี่ยครับแล้วเขาก็มาบนเขาก็ถูกกันอยู่เรื่อยเลย
ครับ
นี่เมียผู้ช่วยนี่เนี่ยเข็มพรนี่แม่งถูกบ่อย
อืม
ได้ กี่งวดมาแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เขาก็มาลำบ่อย โอ้ยกินน้ำราคาถูกแท้นี่น้ำดื่มทิพย์นี่ของถูก
อยากทราบความเคลื่อนไหวในแต่ละช่วงเวลานะครับก็ชมคลิปย้อนหลังได้นะครับตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 9 ได้เลยนะฮะแล้วก็สำคัญอย่างยิ่งนะฮะฝากคุณผู้ชมทุกท่าน นะสนับสนุนสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ TP Coffee TP Collagen นะกลุ่มสกินแคร์นะ Honey Soap นะฮะ ครีมเซรั่มแล้วก็ sunscreen นะฮะ 0927947526 นะครับ
ญาติก็อยู่ญาติแต่เจ้าของตกที่